สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้ก็คือ เมื่อดาวพุธว้าวุ่น ตัวคุณจะพบเจอกับเรื่องใดนะคะ ดาวพุธนะคะเป็นดาวที่มีความเกี่ยวข้องกับการ พูดคุยติดต่อ สื่อสาร เจรจา หรือเครื่องมือสื่อสารเอกสารสัญญานะคะ ในช่วงนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 15 เมษายนนะคะ มีโอกาสที่บางท่านจะพบเจอกับคนโกหก หลอกลวง คนที่ผิดนัด ผิดสัญญา หรือมีโอกาสที่จะเลื่อนนัด ในช่วงนี้นะคะไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดนะคะ ขอให้ทำเป็นเอกสารสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ บางท่านมีโอกาสที่เอกสารจะหายหกตกหล่น หรือบางท่าน อย่างเช่นการนัดจ่ายค่างวดจ่ายเงินต่างๆ หรือการนัดพบปะพูดคุยในเรื่องใด ๆนะคะ มีโอกาสจะถูกเลื่อนไปได้ค่ะ บางท่านแฟนขี้บ่นอยู่แล้วก็ขี้บ่นเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ หรือเราเองที่เคยเป็นคนปากร้ายก็จะปากร้ายหนักกว่าเดิมนะคะ ระวังคำพูดการเจรจาพูดคุย จะทำให้เกิดการทะเลาะถกเถียงหรือวิวาท บางท่านมีโอกาสที่ เครื่องมือสื่อสารจะ สูญหาย เสียชำรุด หรือติดต่อสื่อสารกันยากขึ้นนะคะในช่วงนี้นะคะ เราก็มาเล่น Pick a Card มาอ่านไพ่กันว่าดวงชะตาของเรานะคะ จะไปพบเจอกับเรื่องใด ฟังกันเพลินๆ ฟังกันเป็นแนวทางนะคะ สิ่งใดที่ไพ่เตือนก็จะได้เอาไว้ป้องกันตัวเองกันนะคะ ก็ขอให้ท่านลองเลือกดูค่ะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับท่านใดเลยก็ได้นะคะ ก็อย่านำการอ่านไพ่ในครั้งนี้ ไปตัดสินใจใด ๆ ใหญ่ ๆ ในชีวิตนะคะ ขอให้ท่านเลือกสีเลือกไพ่เลือกกองที่ท่านชอบได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านและรับพลังงานดีๆ ร่วมกันนะคะ ก็ท่านที่เลือกได้แล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันค่ะ ค่ะสำหรับท่านที่เลือกกองที่1นะคะ เรามาอ่านไพ่กันเลยนะคะ ผู้อ่านก็ได้ shuffle ไพ่ไว้แล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและประหยัดเวลาไปด้วยนะคะ กองที่1นะคะ พลังงานเจ้าชะตาคุณได้7ดาบนะคะ Judgment 6เหรียญค่ะ 8ถ้วย The Fool Magician The World King of Wands The Lovers 10ไม้นะคะ 3ไม้ค่ะ อัศวินถ้วยค่ะ มองภาพรวมกันนะคะ พูดกันถึงภาพรวมแล้ว พลังงานเจ้าชะตาคุณมีโอกาสที่จะ สิ้นสุดโครงการหนึ่ง เพื่อไปเริ่มต้นโครงการหนึ่งนะคะ บางท่านนะคะ งานส่วนหนึ่งก็ประสบความสำเร็จไปแล้ว ส่วนงานที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ หรืองานที่ท่าน กำลังแก้ไขปัญหาอยู่นะคะ ท่านจะมีไอเดีย มี inspiration มีแรงกายแรงใจในการแก้ไขปัญหาได้จนประสบความสำเร็จได้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ท่านใดที่กำลังคิดทำการสิ่งใดที่เป็นสีเทาๆนะคะ ขอให้คุณนั้นระมัดระวังนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ท่านนั้นความลับเปิดเผยได้ค่ะ ซึ่งความ ลับเปิดเผยนี้นะคะ ก็เป็นพลังงานหนึ่งของดาวพุธด้วยเหมือนกันนะคะ มีโอกาสที่ความลับรั่วไหล หรือแค่เจรจาพูดคุยกันในเรื่องธรรมดา แต่ก็หลุดออกมานะคะ ความลับของท่านก็จะถูกเปิดเผย มีโอกาสที่บางท่านรู้สึก อยากเดินออกไปจากสิ่งเก่าๆ สิ่งที่ไม่เติมเต็มในชีวิตนะคะ บางท่านอาจจะเป็นแค่พลังงานของความคิด แต่บางท่านก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางจริงๆนะคะ บางท่านมีโอกาสได้เริ่มต้นการงานใหม่ๆ งานที่คุณนั้น ไม่ได้มีความรู้มาก่อน หรืองานที่ไม่มีประสบการณ์มาก่อนนะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นเรียนรู้และคุณจะสามารถทำมันได้อย่างดีค่ะ คนดวงชะตานี้นะคะ เป็นคนที่มักจะได้ทำงานที่คุณนั้น ไม่ได้เรียนมาก่อน ไม่ได้สายตรงจากการที่เราเรียนมา หรืองานแปลกๆ งานที่ไม่มีประสบการณ์มาก่อนได้บ่อยๆนะคะ บางท่านนะคะ ในช่วงนี้ถ้าหากว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการทำการค้านะคะ มีโอกาสที่การค้าของคุณนั้นกำลังรุ่งเรืองค่ะ มีสายมีโทรศัพท์เข้ามาตรึมนะคะ ลูกค้าเก่าซื้อซ้ำ ลูกค้าใหม่ก็โทรถามหากันนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณนั้นทำงานจับงานหลายด้าน ก็ขอให้คุณนั้น แบ่งเวลาจัดสรรความสำคัญของการงานจัดสรรเวลาให้เหมาะสมนะคะ มีโอกาสที่บางครั้งงานที่คุณทำ จะ ผิดหรือจะหายหกตกหล่น ไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิดนะคะ บางท่านงานหลักงานประจำหรืองานเดิมก็มั่นคงอยู่แล้วนะคะ ท่านกำลังรอข่าวรอโอกาสที่จะสร้างงาน เพิ่มงานหรือติดต่อแดนไกลเพื่อขยับขยายธุรกิจกิจการนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยอย่างแน่นอนค่ะ บางท่านมีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยว ไปยังแดนไกลไปต่างประเทศหรือไปทำบุญนะคะ ถ้าหากว่าที่ผ่านมานะคะ ท่านใดที่ได้เดินทางไปแล้วนะคะ ก็จะมีโอกาสได้เดินทางอีก คนโสดมีโอกาสพบรักกับคนที่เป็นคนที่ให้ค่ะ ให้ทั้งความมั่นคง ให้ทั้งความรู้สึกปลอดภัยกับตัวคุณนะคะ เป็นคนไกล เป็นคนต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ ช่วงนี้กิจการงานที่คุณทำนะคะ จะเกิดความมั่นคงค่ะ หรือบางท่าน มีโอกาสที่ จะตัดสินใจ ย้ายที่อยู่ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไปใช้ชีวิตคู่กับคนที่คุณรักนะคะ หรือบางท่านมีโอกาสที่จะถึงขั้นแต่งงานกันเลยก็ได้ค่ะ ย้ายถิ่นฐานไปอยู่อย่างแดนไกล ต่างจังหวัดหรือไกลได้ถึงต่างประเทศนะคะ สำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้นะคะ บางท่านก็ มีปัญหา ถกเถียงกันเล็กๆน้อยๆนะคะ บางท่านเบื่อหน่ายอยากเดินออกจากกัน แต่สุดท้ายคุณก็จะสามารถกลับมาเจรจาพูดคุย สานสัมพันธ์ ได้เริ่มต้นความรักที่สดใสด้วยกันนะคะ บางท่านคนที่เป็น หัวหน้าครอบครัวนะคะ ก็อาจจะมีเวลาให้กับคนในครอบครัวน้อยลงนะคะ ก็ขอให้ท่านนั้น แก้ไขดวงชะตาด้วยการร่วม เดินทางท่องเที่ยว ไปยังสถานที่ติดน้ำติดทะเลภูเขา หรือแม้แต่ต่างประเทศก็ได้นะคะ เพื่อให้ท่านนั้นได้สานสัมพันธ์ได้เจรจาพูดคุยกันได้ มากยิ่งขึ้นนะคะ บางท่านมีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆ ทำให้ท่านนั้นมีโอกาสทางด้านธุรกิจการเงิน ได้ถ้าเป็นคนโสดก็จะได้สานสัมพันธ์กันจนถึงขั้น ได้แต่งงานกันค่ะ ถ้าเป็นคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่เข้ามา คนนี้ก็จะมาส่งข่าวดีเรื่องการงานกับคุณก็ได้นะคะ มีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องการงานใหม่ๆ ข่าวดีที่คุณรอคอย หรือธุรกิจกิจการที่คุณกำลังรอคอยนั่นแหละค่ะกำลัง จะส่งข่าวมานะคะ ก็ขอให้ชาวกองที่1นะคะ โชคดีรับทรัพย์ มีความโชคดีทั้งด้านการงานและความรักนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาค่ะสำหรับท่านที่เลือกกองที่2นะคะ ดาวพุธว้าวุ่น ตัวคุณจะพบเจอกับเรื่องใดนะคะ ในช่วงนี้นะคะชาวกองที่2คุณจะพบเจอกับเรื่องใดเรามาดูกันนะคะ ดาวพุธจะขยับโยกย้ายว้าวุ่นตั้งแต่วันช่วงที่ผ่านมานะคะ คือ 27 มีนาจนไปถึง 15 เมษายนนะคะ ถ้าคุณมาพบเจอคลิปนี้ ดวงนี้ก็อาจจะเป็นพลังงานของคุณค่ะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับผู้ใดเลยก็ได้นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ฟังกันเพลินๆ เพื่อเป็นแนวทางเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตค่ะ พลังงานของเจ้าชะตากองที่2นะคะ คุณได้ไพ่3เหรียญค่ะ 1ดาบค่ะ คิงไม้ Chariot Wheel of Fortune 5เหรียญนะคะ เด็กถ้วย เด็กไม้นะคะ The Hierophant The Empress Empress นะคะ อัศวินไม้ค่ะ ว้าว Emperor สำหรับท่านที่เลือกกองที่2นะคะ เอ๊ะ เบี้ยวไหม เบี้ยวเนาะ สักครู่นะคะ สำหรับท่านที่เลือกกองที่2นะคะ เจ้าชะตาท่านที่เลือกกองที่2ช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นกำลังร่วมหุ้นลงทุนหรือโปรโมทประชาสัมพันธ์ กิจการค้าหรือ ลงทุน เปิดธุรกิจกิจการ บางท่านนะคะมีโอกาสที่จะไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆซึ่งคุณมีไอเดีย มีการตัดสินใจถ้าหากงานใดที่มีปัญหาและแก้ไขมาหลายครั้งแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะ ตัดสินใจได้ค่ะว่าในช่วงนั้นคุณจะทำสิ่งใดนะคะ บางท่านจับงานหลายด้านหลายอย่างนะคะ ทำการค้าออนไลน์ก็กำลังไปได้สวยค่ะการงานของคุณเจริญรุ่งเรืองนะคะลูกค้าเก่าก็กลับมาซื้อซ้ำลูกค้าใหม่ก็โทรติดต่อเข้ามาไม่ขาดสายนะคะเป็นโอกาส ดีๆที่จะเข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีฐานะมีตำแหน่งนะคะ บางท่านได้รับข่าวดีของฝากของขวัญของถูกใจหรือได้รับข่าวดีเรื่องการงานหรือแม้แต่อาหารการกินที่คุณถูกใจนะคะ ในช่วงนี้บางท่านมีโอกาส ได้รับข่าวดีเรื่องการงานนะคะเป็นงานที่ มีช่องทางทางการเงินเพิ่มขึ้นค่ะ บางธุรกิจก็อาจจะนิ่งๆนะคะก็ขอให้คุณนั้นลองปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ปรับเปลี่ยนวิธีการค้าการทำธุรกิจนะคะ แล้วจะสามารถขยับขยายไปได้ค่ะ บางท่านมีโอกาสนะคะเร็วๆนี้มีโอกาสที่คุณนั้นจะต้องเดินทางบ่อยครั้งนะคะ อาจจะต้องเดินทางเพื่อไปสานต่อธุรกิจ เดิมที่คุณทำอยู่แล้วให้ขยับขยายเพิ่มขึ้นนะคะบางท่านก็มีโอกาสที่จะเดินทางไปทำบุญไหว้พระหรือไปอย่างเร่งด่วนเพื่อไปแก้ไขปัญหาการงานหรือบางท่านก็ไปเพื่อที่จะไปขยับขยายธุรกิจกิจการให้มั่นคงเติบโตดียิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าในช่วงนี้นะคะท่านจะมีปัญหาเรื่องการงานใดๆนะคะท่านจะมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาสนับสนุนให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือท่านได้ค่ะในช่วงนี้นะคะตั้งแต่ ช่วงที่ดาวพุธขยับขยายนะคะคุณอาจจะต้องพบเจอคนมากหน้าหลายตานะคะก็ขอให้คุณนั้นระวังคำพูดค่ะระวังคำพูด ตกลงเจรจาสื่อสารใดๆนะคะ ระวังจะมีการเกิดการโต้เถียงโต้แย้งหรือทะเลาะวิวาทกันได้ค่ะขอให้คุณนั้น ตกลงพูดคุยกันด้วย ความใจเย็นๆนะคะอย่าใจร้อนอย่าเอาแต่ใจค่ะ ในช่วงนี้นะคะคุณเป็นคนมีไอเดียกระฉูดในด้านการงานมี inspiration นะคะคุณได้ไพ่ไม้ถึง3ใบนะคะ มีทั้งเด็กไม้อัศวินไม้แล้วก็ราชาไม้กิจการของคุณจะต้องขยับขยายเติบโตแน่นอนค่ะสำหรับในด้านการเงินนะคะคุณก็จะได้รับทรัพย์เข้ามาเนืองๆนะคะแต่ก็ใช้ไปมากกว่าจำนวนที่ได้มาค่ะบางท่านเพื่อต้องการเอาไปลงทุนหรือบางท่านก็เอาไปช่วยเหลือหรือ เอาไปอุดหนุนครอบครัวนะคะเป็นรายจ่ายที่จำเป็นต้องจ่ายออกไปค่ะแต่ก็จะได้กลับมาหมุนเวียนกลับมานะคะในอนาคตสิ่งที่คุณทำมานานๆนะคะก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักนะคะ เป็นรักของคนที่ เสมอกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านอายุหรือด้านฐานะนะคะ หรือแม้แต่ด้านความคิดค่ะ คุณจะเป็นคนที่เหมือนกับเป็นคู่สร้างคู่สม คนที่ทำบุญร่วมกันมามาพบมาเจอกันนะคะ บางท่านนะคะที่เป็นคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณก็จะสนใจในเรื่องการงานมากกว่าคู่นะคะ หรือคู่รักบางท่านนะคะ ถ้าหากว่าคุณทำงานร่วมกันนะคะ ก็จะเป็นการเสริมแรงเสริมสนับสนุนกันนะคะ ให้การงานของคุณนั้นเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นค่ะ บางท่านนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณนั้นได้รับมรดก ได้รับทรัพย์ ได้รับเงินมาแล้วนะคะ ก็จะได้รับอีกค่ะ จะได้เกิดความมั่นคงอีกแน่นอนนะคะ ไม่ว่าทำสิ่งใดนะคะ ขอให้คุณนั้นศึกษาข้อมูลดีๆนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่มีการเจรจากันก็ขอให้คุณนั้น ทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ อย่าตกลงกันด้วยวาจาอย่างเดียวนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะถูกเลื่อนนัดผิดนัด ผิดสัญญา หรือแม้จะทำเป็นเอกสารนะคะ ก็ระวังเอกสารของคุณนั้นไม่ครอบคลุมหรือหายหกตกหล่นไปได้นะคะ ก็ขอให้ชาวกองที่2โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่เลือกกองที่3นะคะ เมื่อดาวพุธว้าวุ่นตัวคุณจะพบเจอกับสิ่งใดนะคะ ดาวพุธจะ ยังคงว้าวุ่นอยู่ตั้งแต่วันที่ 27 มีนานะคะ ไปจนถึง 15 เมษาค่ะ บางท่านมีโอกาสจะได้พบเรื่องราวมากมายนะคะ ก็มาดูกันว่าคุณนั้นจะพบเจอกับเรื่องใดนะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับท่านใดเลยก็ได้นะคะ อย่านำการอ่านไพ่ในครั้งนี้ไปตัดสินใจใหญ่ ๆ ค่ะ ขอให้คุณนั้นฟังเพลินๆ ฟังเป็นกำลังใจ ฟังเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ สิ่งใดที่ไพ่เตือนก็ขอให้คุณนั้นแค่ระมัดระวังไว้ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม การกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เรามาฟังการอ่านไพ่ในครั้งนี้กันเลยค่ะว่า ดาวพุธว้าวุ่นตัวคุณจะพบเจอกับสิ่งใดนะคะ พลังงานนี้ เริ่มตั้งแต่ 27 มีนามาแล้วนะคะ ขอโทษที่ผู้อ่านอ่านช้าไปนิดนึงนะคะ พลังงานตัวตนของชาวกองที่ 3 นะคะ คุณได้ไพ่ Justice Judgment 9ไม้นะคะ 8 ดาบค่ะ 7ถ้วย 3ไม้ค่ะ ราชินีเหรียญนะคะ 10ดาบ 7ดาบค่ะ 9ถ้วย 2ถ้วยนะคะ 6ดาบค่ะ สำหรับ พลังงานของ ท่านที่เลือกกองที่3ในช่วงนี้นะคะ ต่ำไปนิดไหมคะขอโทษนะคะ พลังงานของท่านที่เลือกกองที่3นะคะพลังงานตัวตนของคุณคุณได้ไพ่ Justice นะคะJustice เนี่ยเป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะหรือบางท่านที่คิดว่าคุณจะไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะเร็วๆนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมอย่างแน่นอนค่ะ ดวงชะตานี้นะคะถ้า Justice เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับอาชีพที่เกี่ยวกับการชั่งตวงวัด หรือในช่าง เชฟ หรือแม้แต่ช่างตัดเสื้อผ้า อาชีพที่เกี่ยวกับการที่จะต้องใช้การคิดคำนวณนะคะ ในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่คุณนั้น จะจบสิ่งเก่าๆ เพื่อไปเริ่มต้น สิ่งใหม่นะคะคุณกำลังรอคอยข่าวสารการงานใหม่ๆรอคอยข่าวทางไกลนะคะหรือบางท่านก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะเดินออกไปเลยก็ได้นะคะ คุณกำลังจะเดินออกจากสิ่งเก่าหรือบางท่านจบโครงการจบสัญญาไปทำสิ่งใหม่ๆแต่ช่วงนี้นะคะบางท่านก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยจากการงานที่ทำนะคะคุณก็อาจจะต้องการหยุดพักนะคะในช่วงนี้ด้านเอกสารสัญญานะคะขอให้คุณนั้นตรวจสอบให้มั่นใจนะคะเช็คเอกสารหลายๆครั้งค่ะ ระวังจะหายหกตกหล่นหรือผิดพลาดได้นะคะสำหรับคนที่ยื่นกู้หรือขอเอกสารขอวีซ่านะคะ คุณก็จะต้องถูกตีกลับมาเพื่อ ตรวจสอบเอกสารอีกครั้งนะคะ บางท่านนะคะมีคนที่กำลังจะ ทำอะไรลับๆล่อๆหรือ เข้ามาแบบไม่ซื่อ คนโกหกหรือคนเจ้าเล่ห์นะคะ ก็ขอให้คุณนั้น ระวังการคบค้าสมาคมหรือคนใกล้ตัวได้ค่ะ หรือบางท่านนะคะ การงานที่คุณนั้นคิดอ่านวางแผนทำเอาไว้นะคะ และกำลังรอคอยข่าวด้านการงานนะคะ ก็ประสบความสำเร็จแล้วส่วนหนึ่งนะคะ มีโอกาสนะคะที่คุณนั้นจะได้เดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อ ไปทำสิ่งใดนะคะ เป็นการเดินทางเพื่อพักผ่อน เป็นการเดินทางเพื่อไปติดต่อเจรจา เอกสารสัญญานะคะ ช่วงนี้คุณมีความรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานที่คุณทำอยู่นะคะ บางคนก็รู้สึกว่าการงานที่ทำอยู่ ไม่เติมเต็มในความรู้สึกนะคะ อยากจะเดินออกไปจากสิ่งเก่าๆค่ะ มีโอกาสที่คุณนั้นจะขยับขยาย ท่านใดที่ต้องการเดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือไปทำงานต่างประเทศนะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในที่สุดค่ะ เจ้าของกิจการนะคะ มีโอกาสที่คุณนั้นจะ มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาสู่ท้องตลาดนะคะ หรือแม้แต่ ส่งออกไปยังต่างประเทศได้ค่ะ ด้านการเงินในช่วงนี้นะคะ ถือว่าพื้นฐานการเงินของคุณนั้น เป็นคนที่มีเงินมั่นคงอยู่แล้วค่ะ หรือบางท่านถ้ายังไม่มั่นคงนะคะ เร็วๆนี้คุณก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จจากธุรกิจกิจการจนมั่นคงได้ค่ะ ขอให้คุณนั้น เรียนรู้ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะคิดอ่านทำการสิ่งใดนะคะ ทำสิ่งใดคุณจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ทุกความสำเร็จต้องใช้เวลาค่ะ การพายเรือไปไกลๆและเรือยังรั่วนะคะ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่สบายนัก แต่สุดท้ายแล้วเห็นไกลๆไหมคะ คุณกำลังจะพบเจอแผ่นดิน กำลังจะพบเจอเกาะ ก็คือกำลังใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าหากว่ารู้สึกว่ามีสิ่งใดติดขัดนะคะ ขอให้คุณนั้น ลองเดินทางนะคะ เพื่อเป็นการหมุนเวียนเปลี่ยนพลังงานนะคะ ให้คุณนั้นพบเจอกับพลังงานดีๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการงานการเงินนะคะ หรือแม้แต่การเดินทางเพื่อพักผ่อนไปชาร์จแบตสักวันสองวัน กลับมาสมองสดชื่น คุณอาจจะคิดการออกก็ได้นะคะ ว่าปัญหาที่คุณเจอกำลังจะแก้ด้วยวิธีใดค่ะ คนโสดนะคะ ในช่วงนี้ก็มีคนเข้ามาให้ความสนใจกับคุณนะคะ แต่คุณนั้นก็กำลังปิดหูปิดตานะคะ ในช่วงนี้เหนื่อยหนักปวดหัว เครียด ระวังการปวดท้องด้วยนะคะ บางท่าน ยังไม่สนใจในเรื่องความรักค่ะ คนโสดโสดไปก่อนนะคะ คนมีคู่นะคะ ในช่วงนี้คุณก็กำลังคิดอ่านเพื่อขยับขยายสร้างธุรกิจนะคะ หรือบางครั้งก็รู้สึกหงุดหงิด ไม่มีความโรแมนติกในความรักนะคะ เดินทางร่วมกัน ไหว้พระริมน้ำ ไปเที่ยวแหล่งน้ำแหล่งทะเล หรือไหว้พระในแหล่งที่มีภูเขาทะเล หรือสถานที่ที่มีพญานาคก็จะช่วยเสริมความสัมพันธ์ เดินทางร่วมกัน และก็ได้เสริมดวงไปด้วยในตัวนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีความคิดอยากได้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่ผ่านมา หรือคิดอ่านทำหลายสิ่งหลายอย่าง บางท่านนะคะ ก็ประสบความสำเร็จ บางท่านก็ยังเลือกไม่ถูกนะคะ ก็ขอให้คุณค่อยๆคิดค่อยๆทำไปนะคะ บางท่านนะคะ ในช่วงนี้ไม่ว่าทำสิ่งใดนะคะ ขอให้คุณนั้นระวังเอกสารสัญญาความลับรั่วไหลนะคะ ก็อย่าประมาทอย่าเลินเล่อนะคะ ก็ขอให้ชาวกองที่3โชคดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ เป็นกำลังใจร่วมกันค่ะ รับพลังงานดีด้วยกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ